Those who desire to drive a dream car like the CLE. More to that in a bit when we release the prices. To wrap things up, the new Mercedes-Benz CLE Coupes open another chapter for our market in Thailand. We can't wait for you to experience them and for you to see how Mercedes-Benz continues to set standards in the automotive world. Dear members of the press, thank you very much again for joining this event today. And I would like now to hand over to Khun Kai to give us a little bit more details about today's products. Thank you very much. ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะให้กับคุณมาร์ตินเชงค่ะ Thank you, sir. อย่างที่คุณมาร์ตินบอกนะคะว่าสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ค่ะ เป็นมากกว่าเพียงแค่สมรรถนะในการจะนำทุกท่านจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่ว่าเป็นความรู้สึกนะคะ ท่านบอกว่าให้ทุกท่านหลับตาและจินตนาการค่ะว่ากำลังขับอยู่ตรงที่ถนนโค้งของแม่ฮ่องสอนค่ะ ตอนนั้นเนี่ยพระอาทิตย์จะค่อยๆตกนะคะ แล้วก็เห็นเป็นแสงทองค่ะสีเหลืองเลยนะคะ อยู่บนภูเขา ณวินาทีนั้นคืออารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของผู้ที่เป็นเจ้าของรถรุ่นใหม่ของเรานี้ค่ะก็คือจะเป็นอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความสุขใจนะคะ
ข้างๆเราคือ CLE 53 นะครับ
สมรรถนะของการขับขี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เชื่อว่าทุกท่านอยากทราบแล้วนะคะว่ารถรุ่นนี้จะสามารถสร้างความสมบูรณ์แบบในการขับขี่ให้กับทุกท่านได้อย่างไรบ้างค่ะ ในโอกาสนี้ผู้ที่จะมาแนะนำนะคะ ท่านคือรองประธานฝ่ายขายและการตลาดค่ะ Ladies and gentlemen, to hear more about this wonderful dream car, allow me to introduce to you the Vice President of Marketing and Sales of Mercedes-Benz Thailand. ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณไคอูเว่ค่ะ
Thank you very much, Khun June. Thank you very much, Khun Martin. Good afternoon, ladies and gentlemen. I know you've been eagerly waiting for a new luxury sports coupe ever since the E-Class Coupe was discontinued. Well, here we are now. Let's welcome again the two newest members, the new CLE Coupe from Mercedes-Benz and the new CLE 53 AMG from Mercedes-AMG. And I'm also happy to have two colleagues with me today, our experts, product experts, Khun Guy and Khun Kay. Actually, these are the ones who are defining the specifications according to the desire of our Thai customers. And these are the specialists. So let's start with Khun Kay. What is so special about this car, Khun Kay?
ขอบคุณมากครับคุณไคครับ เอาละครับ สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับแฟนๆ Mercedes-Benz นะครับ ข้างๆผมคันนี้ครับ Mercedes-Benz CLE 300 4MATIC Coupe AMG Dynamic ครับ คันนี้นะครับจะมาเป็นตัวแทนนะครับของ Mercedes-Benz E-Class Coupe นะครับที่ discontinue เมื่อสิ้นปีที่ผ่านมานะครับ มิติตัวถังครับน่าสนใจมากครับ ไม่ว่าจะเป็นความกว้างนะครับ ความยาวหรือว่าระยะฐานล้อเนี่ยเทียบเท่ากับ E-Coupe รุ่นที่แล้วเลยครับคุณไค
Wait, wait, Khun K. I heard 300, I heard 4MATIC in this combination. We've never had that before in Thailand, isn't it?
คุณใครได้ยินถูกต้องแล้วครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับรหัส 300 นะครับ ขุมพลังนะครับเบนซิน 2.0 ลิตรนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 258 แรงม้านะครับ พร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4MATIC ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญชมรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Body Styling รอบคันนะครับ กระจังหน้านะครับมาแบบ Mercedes-Benz Star Pattern นะครับ เรียบหรูมีความสปอร์ตอยู่ในตัวนะครับ ถัดมาครับ ไฟหน้าครับ เทคโนโลยีที่สูงที่สุดของ Mercedes-Benz ครับ Digital Light นะครับ และแน่นอนครับ รถสปอร์ตครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ครับ ล้อดีไซน์สปอร์ตจาก AMG ครับ ขนาด 19 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับลาย Multi Spoke ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ สปอร์ตคูเป้ 2 ประตูครับ Panoramic Sunroof ครับ ให้มาให้เป็น Standard Option อีกเช่นกันครับคุณไทย
Sounds amazing, Khun K. How about the interior?
โอเคครับ มาต่อกันเลยครับที่ภายในครับ ขออนุญาตเปิดประตูนิดนึงนะครับ ไฮไลท์ภายในนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ระบบปฏิบัติการก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดนะครับ Gen 20X ครับ ซึ่งเหมือนกับ E-Class
Actually, for the press in the last couple of weeks.
ขอบคุณครับคุณไคใช่แล้วครับคุณไครถยนต์คันนี้นะครับก็คือ Mercedes AMG CLE 53 4MATIC Plus Coupe ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะได้เห็นชมของเขามาบ้างแล้วนะครับ เรามาพูดกันที่งานออกแบบภายนอกกันเลยนะครับ ภายนอกตัวรถนะครับตกแต่งแบบ AMG V8 Styling นะครับจะสังเกตได้จากตรงบริเวณบัมเปอร์ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะไม่เหมือนกับรถรุ่นใดเลยที่เคยผ่านมานะครับถัดมานะครับนี่คือครั้งแรกนะครับที่เรามีการตกแต่งฝากระโปรงแบบใหม่นะครับซึ่งเป็นฝากระโปรงแบบ Power Dome พร้อมกับ Center Air Outlet บริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับอันนี้คือช่องจริงๆ สามารถที่จะปล่อยอากาศขณะขับขี่ที่ความเร็วสูงได้ ถัดมาครับอีกหนึ่งไฮไลท์ความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับคือการ wide body ของเขานะครับด้านหน้านะครับกว้างกว่าเวอร์ชันมาตรฐานถึง 58 มิลลิเมตรด้านหลังนะครับมากกว่ารุ่นมาตรฐานถึง 75 มิลลิเมตรและนี่เลยครับล้อแม็กแบบ AMG ขนาด 20 นิ้วนะครับแบบ wide spoke นะครับตกแต่งด้วยสี matte black ครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
Come on, Khun Guy, that surely sounds like AMG DNA, but Khun K was telling me that's a car for motorsport lovers. So what else can you offer?
คุณไคครับก่อนอื่นเลยขออนุญาตถามคุณไคก่อนว่ารถยนต์ High Performance สำหรับคุณไคคือรถรุ่นอะไร ครับ
I think that's surely our AMG GTR.
โอ้คุณไคคิดเหมือนผมเลยนะครับคุณผู้ชม AMG GTR นะครับ จะบอกได้เลยว่าคันนั้นเนี่ยทุกคนทราบดีว่าแรงยังไง รถยนต์คันนี้ครับรับ DNA จาก GTR มาอย่างเต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ที่กายกำลังจะบอกต่อไปนี้ 3 สิ่งหลักนะครับ นั่นก็คือ AMG Dynamic Plus Package AMG Dynamic Plus Package สามารถทำให้รถยนต์คันนี้นะครับออกตัวได้แบบ Race Start และการขับขี่แบบ Drift Mode รวมถึงการขับขี่แบบ Drag Race ด้วยครับ และครั้งแรกครับสำหรับรถยนต์ประกอบในประเทศที่ให้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า AMG Driver Package สามารถปลดล็อกความเร็วนะครับสูงสุดได้ถึง 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมถึงมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Rear Axle Steering เลี้ยวล้อหลังได้มากถึง 2.5 องศาเลยครับคุณไข่
Thank you, Kun Guy. That really is a car for me, obviously. Thanks, Kun Guy. Thanks, Kun Kay, for the introduction. Let's say now, two beauties on stage. Now the question is which one to choose. And let's say, so that's why I don't want to let you wait any longer. So let's get our CEO back on stage. No price announcement with the CEO. And I'm sure Kun Martin, you would love to see these two beauties on the street.
Well, I was just wondering the two beauties on the stage now,
Okay.
Khun Kai, yeah? But of course, I think both cars are really exciting, and I'm thinking what you are now announcing should almost be a wow here in the room. Please, Kai, yeah?
Okay. Kun Martin, I think, I'm sure believe deep in your heart you're also a racer and a motorsport. So allow me to start with the first one,
Okay.
the CLE Coupe. The CLE Coupe 4MATIC Coupe AMG Dynamic is now available in the market for 3,950,000 Thai baht. I think that's a really good price.
That's something. That's something, yeah. And I'm sure we will get very, very good feedback on that from you and then from the customer.
Thank you.
So maybe I just continue with this one, which you're quite right. I would really want to take through the streets of maybe around Phuket or so, which I had already quite some nice cars driven. So I'm sure I would enjoy this. And I think this car is also very attractively priced, specifically when we think of it is fully fledged features, performance, technology. It comes to you for 5.25 million Thai baht.
Thank you very much, Kun Martin.
Wow, that's amazing. With this price, I really think we cannot choose because it's such a steal. It's really, really exciting.
Wait one more moment, Kun Shun, please.
We have more exciting.
We have one more thing. As usual, we have a special surprise. So the first 100 customers which are booking these two cars online will get a special gift, a special gift box. So you better be fast.
And please enjoy the cars. Thank you very much.
Thank you very much. ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อย่างที่คุณไคบอกเมื่อสักครู่นะคะว่าวันนี้นอกเหนือจากที่เราจะมาบอกราคาเปิดราคาของทั้งสองรุ่นแล้วนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์พิเศษมาบอกทุกท่านด้วยค่ะ ก็คือลูกค้า 100 ท่านแรกนะคะ ที่จองรถผ่านทางออนไลน์ ก็จะได้รับของขวัญสุดพิเศษด้วย ซึ่งของขวัญจะคืออะไรนะคะ เดี๋ยวต้องอดใจรอทั้งสองท่านขออุบไว้ก่อนแต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ ในลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกค่ะ And now I would like to invite คุณมาร์ติน and คุณไค to please kindly proceed to the main stage for the photo session. และในลำดับต่อไปนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารดังต่อไปนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่าน Vice President and Customer Service Director คุณพุทธิตุลยทันค่ะ The Chief Financial Officer and Vice President of Mercedes-Benz Thailand, Mr. Martin Burkhardt. วันนี้เราก็ได้ทำการเปิดตัวรถยนต์ทั้งหมดที่ทุกท่านเห็นวันนี้ไปแล้วนะคะ The launch of the new CLE Coupe ค่ะ เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างยิ่งใหญ่อย่างที่ท่านผู้บริหารบอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าเมื่อฟังสมรรถนะรวมไปถึงประสิทธิภาพแล้วนะคะ เชื่อว่าตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเป็นรุ่นไหนดีนะคะ รวมไปถึงราคาก็น่าสนใจมากๆด้วยและอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะก็คือ
ครับ ก็ จากที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นะครับราคาที่ประกาศออกมาทั้งตัว
The new CLE Coupe นี้ผลิต globally ในประเทศไทยนะคะ
CLE 300 4MATIC แล้วก็คันนี้นะครับตัว CLE 53 นะครับรุ่น 4MATIC
เดี๋ยวหลังจากนี้ท่านใดที่ยังไม่ได้ชมรถของเราอย่างใกล้ชิดนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญได้เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนะคะ
ผมบอกนะครับว่า ไม่ธรรมดานะครับกับราคาที่ เร้าใจมากนะครับไม่ข้ามไม่ถึง 6 ล้านเนาะใช้คำนี้ดีกว่า
ในเรื่องของเทคโนโลยีความสะดวกส็บาย
ซึ่ง ก อ
มาเต็มแน่นอนค่ะ
อปชั่นต่างๆนะครับ ก็กล้าพูดว่าจัดเต็มมาพอสมควรเลยนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะให้กับทุกท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแทนของตัว E Coupe นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าหลังจากตัวนี้มาปุ๊บ CLS ก็ discontinue แล้วเช่นกันนะครับ
และนี่ก็คือการเปิดตัว The New CLE นะคะ เป็น launch ของ CLE Coupe ค่ะ ซึ่งวันนี้ขอขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกๆท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านเยี่ยมชมรถของเราอย่างใกล้ชิดได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ ในตัวราคา CLE 300 นะครับ จะราคาอยู่ที่ 3,950,000 บาทและย้ำอีกครั้งคือตัว 53 AMG นะครับ
ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ารถรุ่นนี้เป็นนวัตกรรมของความสปอร์ตและก็ล้ำสมัยมากๆค่ะ ที่มอบมากกว่าเพียงแค่การขับขี่ให้กับทุกท่าน
5,250,000 บาทเท่านั้นครับซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่
แต่ว่าเป็นบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไม่ว่าทุกท่านจะขับรถไปไหนจะขับไปที่กลางเมืองในกรุงเทพนะคะจะขับไปภูเก็ต
ผมบอกตรงนะว่าบรรดา AMG แล้วก็ได้ของแบบนี้มาก็ถือว่าดีมากแล้วแล้วก็เนี่ย คันที่เป็น AMG นะครับมันก็จะเป็น
หรือว่าจะขับขึ้นภูเขานะคะทุกท่านก็จะได้รับประสบการณ์การขับขี่ของ
ความเป็นรถที่มีความเป็นสปอร์ตคูเป้นะครับ แล้วก็
The New CLE ที่คุณมาร์ตินบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะได้อย่างลงตัวเลยขอขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
ให้ออปชันก็ถือว่าไม่น้อยเลย แล้วแถมครับคันนี้เนี่ย มีโหมด drift ให้ด้วยนะ ในบรรดารถที่เป็น 4MATIC เนี่ย แล้วมีโหมด drift ให้ผมว่าไม่ธรรมดานะครับ นี่นะฮะ Interior นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเบาะก็เป็นแบบกึ่ง bucket seat มีผ้าหนังกลับมี Alcantara ไม่ใช่ผ้าหนังกลับนะครับ แล้วก็การตกแต่งเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเปิดได้หรือเปล่า
สิ้นการถ่ายคอนเทนต์หรือทำรีวิวนะครับ บริเวณนี้จะเปิดให้สำหรับถ่ายทำคอนเทนต์ได้จนถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับ
นี่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินบริเวณนี้ บริเวณที่
แล้วก็นะครับในตัว 53 AMG นั้น ก็จะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ทำออกมานะครับ แทนถือว่าเป็น DNA ที่ตัวตายตัวแทนของ e Coupe นะครับเนี่ย นี่ครับ ถึงฐานล้อมันจะต่างนะครับ ความกว้างของตัวรถนั้น 53 มันจะต่างกับตัว 300 นะครับ มันจะกว้างกว่านะ
เราไม่ทำอย่างนั้นโอเคนิดกันนิดเดียวเนี่ยคุณผู้ชมฮะซื้อเลยครับ ชอบตัวไหนก็คือซื้อถ้าอยากขับ cruise ธรรมดา 300 ถ้าอยากขับแบบ
ครับ นี่นะ แล้วก็ในตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งในรถที่ทำออกมา แล้วก็ยังคงมีความเป็น AMG นะครับ ก็จะยังไม่เป็นไฟฟ้า 100% เนาะ สีก็ค่อนข้างสวยนะครับดีพี่กายนะครับผมจาก Mercedes Thailand นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ฝากหน่อยๆสำหรับเจ้าตัว 53 อันเนี้ยคือมันเป็นตัวตายตัวแทนของ e-coupe ก็ว่าได้ถูกไหม
ใช่ครับ ตัวเดิมที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือ E 53นะครับ ตัวนี้เป็น CLE 53 แต่ว่าคันนี้เนี่ย full loaded เลยนะครับ อย่าง Active Engine Mount ก็มีมาให้นะครับ ที่เคยมีอยู่ในรถยนต์ GTR อัตราเร่ง0ถึง100 4.2 วิ แรงม้าฉ่ำๆครับ 449 แรงม้า
อันนี้ถือว่าเยอะมาก
ครับ แล้วก็ปลดล็อกความเร็วมาให้เลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ เลี้ยวล้อหลังมีมาให้ Drift Mode มีมาให้ Race Start มีมาให้ Brake Sport ด้วย
เขาบอกว่าเลี้ยวล้อหลังนี่ถึง 4.5 เมตร เอ้ย 2.5 เมตร
ไม่อะ 2.5 ฮะ
ถือว่าเยอะมากแล้วแต่รถไม่ได้ยาวขนาดแบบ
เยอะมาก
S Class นะแต่ว่า
เรามีไว้เข้าโค้งได้ดีที่สุดในการขับมอเตอร์สปอร์ตครับ
ไม่ธรรมดา
ครับ ยังไงฝากด้วยนะครับราคากลมกล่อมฮะ
ได้ ราคาดีมากยอมมาก 525 นี่เป็นราคาที่ใช้คำว่าดีกว่าที่คิดเพราะว่าของที่ให้มาคือเยอะมาก
525 ครับ ดีกว่าทีนะครับ ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีการขับ
ขอบคุณครับ เซอร์ไพรส์อุบไว้ก่อนเดี๋ยวอุบไว้ก่อนได้เลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เซอร์ไพรส์อุบไว้ก่อนเนาะอุบไว้ก่อนได้เลยครับ ครับผม
สวัสดีครับ
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวย้ำราคาอีกครั้งนะครับสำหรับตัว 300 4MATIC เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 3,950,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ที่เป็น 53 นั้นราคาจะอยู่ที่ 5,250,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวรถจะต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นรถที่ทำออกมาเพื่อเน้นนะครับไปในเรื่องของขับสปอร์ต แต่ก็ยังมีความเป็นรถที่ขับสบายได้ในเวลาที่ จะบอกเวลาเดียวกันแล้วกันนะฮะแต่ก็นั่นแหละสปอร์ตแบบสบายแล้วกัน ถ้าอยากได้เป็นทรงเดียวกันแต่สบายนั้นก็ต้องไปตัวที่เป็น 300 เลยนะครับ ที่จออยู่ฝั่งนู้น แต่ผมจะมีเซอร์ไพรส์วันนี้แค่พาชมแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวเราจะมาไปรีวิวละเอียดจริงๆนะครับ อีกไม่นานเกินรอเท่านั้นครับสำหรับคนที่อยากจะดูรายละเอียดในตัว CLE 300 และ CLE 53 ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมถ่ายทอดสดใน ช่องทาง Facebook นะครับ THAiDRiVER ทีมงานวรพล สิงห์เขียวพงษ์แล้วก็ YouTube THAiDRiVER โดยทีมงานวรพล สิงห์เขียวพงษ์นั่นเองครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันมากนะครับ ขอจบไปด้วยรูปของตัว CLE 53 ตัวนี้ครับ